สวัสดีครับนี่คือทำเองกินเอง อี พี เจ็ดครับผมอยู่กับผมบี้เดอะสกาครับแล้วตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับคุณแม่ครับผมคุณแม่ทักทาย
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับหน่อยครับผม <laughs> เมนูวันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณแม่ครับผม
แกงไก่ป่าใส่หน่อไม้ส้มค่ะ
อ่าแกงไก่ป่าใส่หน่อไม้ส้มครับคุณแม่มีประสบการณ์การทำอาหารมานานแค่ไหนครับผม
ก็ตั้งแต่แต่งงานมานะคะ ก็ได้ลูกชาย
<laughs> กี่ปีละกี่ปี
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปีครับผมมีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรยังไงครับผม
ก็คือหน่อไม้ส้มก็คือคุณแม่ทำเองค่ะ เพราะว่าปลูกหน่อไม้เยอะเลย
อันนี้มันกินได้เลยไหมครับผม
ยังค่ะ ต้องมาต้มก่อนค่ะ ต้มก่อน รสมันออกเปรี้ยวๆอะค่ะ นี่ไก่ไก่ก็
นี่
ไก่สับเป็นชิ้น
เราก็สับเป็นชิ้นๆ
มีเครื่องในด้วยมีอะไรเนี่ยไข่
ไข่ค่ะ
แสดงว่าเป็นไข่ตัวเมีย อันนี้ต้องบอกก่อนครับผมอันนี้คนถ่ายด้วยคุณพ่อครับผมผมกลับต่างจังหวัดที่หนองบัวลำพูครับทีมงานไม่ได้มาด้วยครับผมก่อนกินข้าวเที่ยงครับเรามาทำอาหารกันเลยครับ
ทุบอันนี้ให้แม่ทุบทุบ
คือตะไคร้ครับผม
ตะไคร้เราก็ปลูกเองค่ะ
ปลูกเอง
ปลูกเองเราไม่ได้ซื้อสักอย่างเลย
มันจะทำให้ อาหารเราหอมขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ ต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้มันเดือด
ใส่ครับผมป้า
ก็
ลงไป
ไปเอามาแกะหอมแกะหอม
แกะหอมครับผม
แกะหอมค่ะ
ใช้เยอะไหมครับผม
ก็ใช้ประมาณสามถึงสี่หัวนะคะ
อ๋อคุณแม่รักความสะอาดครับผมถามว่ามือล้างยังครับยังครับ
ล้างแล้ว เอาหั่น เอาหั่นหั่นทีนี้แม่จะปลุกตำพริก
หั่นเป็นรูปหัวใจหรือรูปดาวหรือรูปอะไรครั้บ
โอ ยไม่หั่นธรรมดา จะได้โขลกง่าย
อ๋อ
แล้ว แล้วมันจะกระเด็นเข้าตา
เออ เพิ่งบอกอยู่ยก
อันนี้ใบผักอีตู่นะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าใบแมงลักค่ะ
อ๋อ
แมงลัก อันนี้เราก็ปลูกเองค่ะ คุณแม่ปลูกเองนะคะ
อันนี้บอกปลูกเองทั้งหมดเดี๋ยวว่างๆเราไป
ปลอดภัย ปลูกทำเองหมดเลย
ชมสวนไหมครับผมสวนผัก
ก็ก็ก็ได้ค่ะ
อ๋อมีเยอะครับผัก
เราเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
นี่
เอาหน่อไม้ส้มใส่เลยนะ
ครับผม
ใส่เลย ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
นี่
ต้มไปนะ ให้น้ำมันเดือดร้อน
บางคนถามว่าทำไมไม่พูดอีสานครับผมถ้าพูดอีสานเดี๋ยวคนดูงงครับจริงพูดอีสานกันนะครับผมผมเกรงใจคนทางบ้านครับผมนะฮะที่เป็นคนภาคกลางอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
กระเบ้าเล่านั่นแหละ
ก็ว่าเล่าอะไรครับผมอันนี้เรารออะไรครับระหว่างรอนี่เราต้องต้อง
เออ น้ำมันเดือด ทำความสะอาด
ทำความสะอาดด้วย
แม่เป็น
ระหว่างรอเราต้อง
แม่เป็นคนสะอาด
อ๋อครับผม
ทำเองกินเองเนาะแม่ส่วนมากแม่ไม่ค่อยซื้อไงเลี้ยงลูกมาก็ไม่จะทำเองพ่อกับพ่อ
อ๋อครับ เข้าคอนเซ็ปต์รายการเลยนะครับทำเองกินเอง
ทำเองกินเองใช่
ปลูกเองด้วย
ปลูกเองด้วย
ตลาดที่ไม่ได้เงินเราเลยใช่ไหมครับ
ได้อยู่บางครั้ง
อ๋อ
ถ้าจะมาเยี่ยมบ้านแม่นี่มาเลยเลี้ยงได้หมด
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมากันเต็มบ้านแล้วจะจะดูแลลำบากนะครับผม
เป็น
ได้แล้วได้แล้วนี่ทีนี้
อ่าได้แล้ว
ร้อนแล้วนี่เห็นไหมน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
ครับผม พริกกับหอมครับผมที่เราโขลกไว้
ไป ไป
ตักเข้าไปครับ ต่อมาครับ
เพราะว่าน้ำมันเดือดค่ะน้ำมันเดือดแล้วอย่าคนนะคะเอาวางก่อนถ้าคนแล้วมันจะคาวเอาใส่เลยเอาใส่อีก
ไก่ที่สับไปแล้ว อ๋อ
ใส่ให้หมด
อันนี้คือเคล็ดเคล็ด
วันนี้คือเทคนิค
อืม
ลับ
อ๋อเอาลงไปนี่อย่าเพิ่งไปแบบคนคนคนครับ
ไม่มันจะคาว
มันจะคาวครับผม ระหว่างรอคุณแม่เต้นโชว์เลยครับผม
เอา เล่นโจ เป็นคนอารมณ์ดีค่ะอารมณ์
เออ
อ่ะ
ดีไม่เครียดครอบครัวเราจะไม่เครียดเรามีอะไรเราก็คุยกันอย่างมีความสุขนะคะรักมาก
อ่า
มีความสุขหลาย เราไม่ต้องไปใส่ปลาร้านะคะพวกปลาร้านี่ทำให้มันกลิ่นมัน
มันเหม็น
มันเหม็น
อืม
อืมมันเหมือนคือใจความหลักของเมนูนี้คืออ่าหน่อไม้ดองก็คือหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม
ขั้นตอนทำของหน่อไม้ส้มนี่มันมันเป็นอะไรมายังไงครับผม
อ๋อ อ๋อ เราจะเอาหน่อไม้น่ะที่จะสับสับมาสับแล้วเราก็ไปแช่น้ำใส่กะละมังใส่ภาชนะของเราเนี่ยให้มันออกประมาณหนึ่งคืน
นานแค่ไหนครับผม หนึ่งคืน
อ่าทีนี้เราก็มาอะไรล่ะเขาเรียก
มา
มาคั่น
ขยำ
เอามาคั่น
เอามาขยำ
อ่าขยำให้มันนิ่ม
เอามาคั่น เอามาคั่น
ขยำให้มัน
<laughs>
อ่า
นิ่มอ่า
ขยำ
คั่นยำใส่กับเกลือ
อ่า
คือคือเหตุผลที่ต้องแช่น้ำเพราะว่าเวลาเอามาขยำมันเดี๋ยวมันถ้าเราไม่แช่มันจะแตก
ให้มันนิ่ม มันจะเปราะมันจะเปราะมันจะหัก
อ่า มันจะเปราะอ่า
อันนี้มันเอามาแช่น้ำมันจะนิ่ม
อ่า
ครับผม
ที่เราคั้นใส่กับเกลือนี่นะเอาข้าวสารใส่ด้วย
เอ้าใส่ข้าวสารทำไมครับผม
มันจะเรียกจุลินทรีย์พวกยีสต์พวก
อ่า
อ๋อ
อะไรห้ามทำให้มันเปรี้ยว
เอาเอาง่ายๆว่าข้าวสารคือเคล็ดลับที่จะทำให้หน่อ
อ่า
อ่า
ไม้ส้มนี้อร่อยขึ้น
อ่า
ทำทำให้มันเปรี้ยว
ด้วย ทำให้มันเปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวขึ้นประมาณสามสิบนาทีคั้น นวดให้มันเข้าที่นะคะมันก็จะนุ่มแล้วก็มาใส่ภาชนะ
ปิดให้มิดชิด
ปิดให้มิดชิดทีนี้บางคนเอาว่าทำไมมันดำเวลาเราเก็บเก็บหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนี่ยเราเอาใส่ตรงไว้ตรงที่มันมันเย็นหน่อย มันไม่ร้อนถ้ามันร้อนปุ๊บนี่ข้างบนตรงนี้มันจะดำ
อืม อืมขอบขอบเหรอ
เอ่อทุกข้างบนตัวตัวข้างบนมันจะดำไม่โดนแดดนะคะมันก็จะไม่ดำอันนี้คือเคล็ดลับ
ครับผมไม่โดนแดด อ่า ครับผม พ่อบอกว่าหิวแล้ว
เออ
เห็นไหม
อ่าเริ่มสุกแล้วคนได้แล้วครับผม
แล้วสุกแล้วสุกแล้วรสหน่อไม้ส้มเนี่ยมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วไงแล้วเปรี้ยวแล้วก็เค็ม เห็นไหมมันอร่อยยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะอันนี้เลือดมันเนาะเลือดไก่เนาะเราก็ใส่ได้เลย
อร่อย อ่ะ อ่า
เห็นไหมสุกแล้ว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 เห็นไหมคะสุกแล้วเอาใบแมงลักมาใส่ไว้ด้วยหน่อยใส่เลยสุดท้ายใส่
เอ นี่ใบแมงลักครับผม
จะทำให้หอมน่ารับประทานนะคะ หอมน่ารับประทาน
คนอีสานชวนคนข้างบ้านมากินข้าวเนี่ยควรชวนไงครับ
มาได้ค่ะกินข้าวแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ
นี่ เชฟบี้วันนี้สบายครับผมนะครับรอกินอย่างเดียวครับผม
หอมไหม
อืมหอม
หอม
เสร็จแล้วครับผมกับเมนูแกงไก่ป่าใส่หน่อไม้ส้มครับผม featuring คุณแม่ครับผมวันนี้เราไปลองกินกันเลยไหมครับกินเลย
ใช่ เอาจานมา
อ่ะเรามากินกันเลยดีกว่าครับผม
เป็นไง
อืม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บคัก
ไข่ครับผม อืม
มาค่ะมากินด้วยกัน อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆครับเรียกได้ว่าเมนูนี้ทำไม่ยากนะครับผมแค่เพียงมีหน่อไม้ดองอืมเราจะทำเองก็ได้หรือหาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามตรงนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับกดเลย ส่วนทำเองกินเองในครั้งหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อันนี้ผักคุณแม่ก็ปลูกเองอะค่ะผัก
อืมปลูกปลูกเองด้วย
เองปลูกเองค่ะปลูกเองนะคะ
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอนชวนติดตามด้วย
แซ่บแซ่บจริง
แซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บเลยเนาะ ต้นน้ำ
สวน
ต้น
สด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 จัด
นะครับ